อ๋อ คนนี้ได้แล้วใช่ไหม
สวัสดีครับทุกคนช่างหนุ่มนะครับผมวันนี้ก็จะมากับบรรยากาศ แปลกๆออกไปหน่อยนะครับผมไม่ได้มาแชร์ประสบการณ์เรื่องงานซ่อมสีนะครับผมวันนี้นะครับได้มีโอกาสดีวันดีนะครับผมได้มาร่วมยินดีนะครับขึ้นบ้านใหม่นะครับของอาผมนะครับผมอาต้นนะครับซึ่งอาผมก็ไม่ใช่คนอื่นคนไกลก็คือเฒ่าแก่ของผมนี่เองนะครับผมที่อยู่อู่เก่านะครับที่ผมย้ายออกมาก่อนที่จะมาทำเป็นของตัวเองนะครับ วันนี้นะครับก็เป็นการเปิดร้านขึ้นบ้านใหม่ด้วยแล้วก็รวมไปถึง งานวันเกิดของอาผมด้วยนะครับผมอาผมเกิดวันที่6 เมษายนนะครับก็คือเป็นวันจักรีนั่นเองนะครับอาผมก็เลยชื่อจักรีนะครับวันนี้ก็มาร่วมยินดีนะครับ กับการขึ้นบ้านใหม่แล้วก็มาร่วม ฉลองวันเกิดด้วยนะครับบรรยากาศนะครับภายในร้านก็อบอุ่นนะครับเป็นกันเองญาติพี่น้องญาติสนิทมิตรสหายที่เคยร่วมธุรกิจที่เคยรู้จักกันมานะครับผมก็ได้มีโอกาสนะครับก็มาร่วมพบปะพูดคุยนะครับผมร่วมยินดีกับการขึ้นบ้านใหม่การ ฉลองงานวันเกิด การเปิดร้านใหม่โอ้รวมอยู่ที่นี่วันนี้ทั้งหมดเลยนะครับบรรยากาศก็เป็นไปด้วยความอบอุ่นนะครับผมก็มีการเรียนเชิญพระอาจารย์นะครับผมมาเจิมให้เป็นสิริมงคลแก่ร้านแก่บ้านนะครับผม บรรยากาศที่ร้านนะครับผมก็อยู่ในซอยติวานนท์27 หรือจะเป็นรัตนาธิเบศร์22 ก็เข้าได้ทั้งสองทางเลยนะครับผมก็เป็นร้านเล็กๆที่อยู่ในซอยนะครับชื่อว่าร้านเรือนต้นนะครับ ที่นี่นะครับผมให้บริการเช่าสถานที่จัดแต่งงานหรือว่าจะเป็นงาน รับปริญญาหรือจัดงานวันเกิดได้หมดเลยนะครับผมที่นี่มีบริการอาหารเครื่องดื่มนะครับไม่ว่าจะเป็นห้องบรรยากาศ ภายนอกก็ร่มรื่นอบอุ่นนะครับมีบ่อมีน้ำพุมีปลาคาร์ฟให้ดู หลายพันตัวเลยทีเดียวสวยงามมากๆเลยทีเดียวนะครับนี่ก็เป็นบรรยากาศวันงานนะครับผมมีพี่น้องเพื่อนๆนะครับลูกๆหลานๆมาร่วมยินดีกับงานนี้ด้วยนะครับให้ชมบรรยากาศภายนอก ไปพลางๆนะครับผมนี่บรรยากาศร่มรื่นอบอุ่นดีมาก ตอนกลางวันนะครับผมก็สามารถมาเป็นคาเฟ่ด้วยนะครับคุณผู้ชม มานั่งจิบกาแฟนั่งจิบเครื่องดื่มเย็นๆถ่ายรูปมุมถ่ายรูปที่เยอะมาก นะครับมุมถ่ายรูปเยอะมากไม่ว่าจะเป็นที่ outdoor นะครับแล้วก็เป็นในตัวบ้านตัวเรือนต้นเองนะครับสามารถถ่ายรูปนะครับอัปโหลด story ได้แบบรัวๆเลยทีเดียวนะครับผม กาแฟที่นี่บอกเลยเด็ดมากนะครับ วันนั้นกินของฟรีเข้าไป2แก้วโอ้โหใจสั่น อยู่ไม่ได้เลยนะครับคุณผู้ชมผมจะพาคุณผู้ชมขึ้นไปดูบนบ้านนะครับบรรยากาศบนบ้านนะครับคือที่แห่งนี้นะครับผมให้เช่าสถานที่งานแต่งนะครับถ่ายรูป เขาเรียกอะไรนะพรีเวดดิ้งหรือเปล่าถ่ายรูปงานแต่งนะครับคุณผู้ชมสามารถมาเช่าสถานที่ตรงนี้ได้เลยนะครับ เพียบพร้อมนะครับผมงานแต่งนี่คือจบที่นี่ได้เลยนะครับผมหรือว่าจะเป็นงานเลี้ยงงานสังสรรค์อย่างอื่นก็ได้เช่นกันนะครับ นี่ก็เป็นบรรยากาศภายในบ้านนะครับ ก็ต้องขออภัยด้วยนะครับมือใหม่ในการถ่ายนะครับผม อันนี้จากข้างบนนะครับผมเวลามองออก ข้างบ้านเนี่ยก็จะเห็นบรรยากาศสวนหญ้าข้างบ้านนะครับผม บรรยากาศดีมากคุณผู้ชม มีมุมถ่ายรูปเยอะแยะเลยนะครับพี่น้องท่านไหนที่อยู่บริเวณใกล้เคียงนะครับแถวแยกแครายโลตัสนนทบุรีนะครับศาลากลางเมืองนนท์นะครับผมหรือพี่น้องที่อยู่ใกล้อยู่ไกลก็เชิญแวะได้นะครับ ข้างในก็มี ให้นั่งห้องแอร์นะครับมีที่จอดรถสะดวกสบายนะครับถึงจะอยู่ในซอยเล็กๆแต่ก็ อำนวยความสะดวกในเรื่องจอดรถให้อย่างเพียบพร้อมเลยนะครับ นี่คือบรรยากาศข้างหน้าร้านนะครับผมก็อยู่ในซอยเล็กๆนะครับในติวานนท์27นะครับพี่น้องท่านไหนผ่านไปผ่านมาอยู่ใกล้อยู่ไกลนะครับผมมีโอกาสแวะเข้ามานะครับเรือนต้นนะครับผมเรือนต้นนะครับ เรือนต้นแอนเลอตะลองมา <laughs> ประมาณนี้นะครับคุณผู้ชม ให้ดูบรรยากาศภายนอกนะครับ นี่เลย สวยงามร่มรื่นนะครับผมว่าแล้วผมก็ตอบกาแฟเข้าไปแก้วที่2โอ้โห สบายเลย ได้นะครับมากินฟรีเขานะครับมากินฟรีเขางานนี้ มาไม่ใช่มาคนเดียวนะครับพากัปตันมาด้วยนะครับผมกัปตันก็สนุกสนานกับพวกน้องๆปลาใหญ่เลยนะครับแล้วก็จะมีนะครับวันนั้นก็จะมีงานเลี้ยงนะครับก็ได้รับเกียรตินะครับจาก วงลางสะออนนะครับ ผู้จัดการนำทีมวงมาเองเลยนะครับผมก็เป็นบรรยากาศแบบสนุกสนานครื้นเครงร่มรื่น เป็นกันเองนะครับอบอุ่นนะครับผมบรรยากาศในวันนั้น นี่ครับเจ้าของงานนะครับอาต้นนะครับผมอาต้น ตั้งแต่เช้านะครับตอนนี้นะครับบ่ายโมงกว่าแล้วนะครับเพิ่งจะได้กินข้าวเช้านะครับแล้วก็เป็นการยืนกินด้วย ไม่มีโต๊ะด้วยนะครับไม่มีโต๊ะ
อ่ะก็ขอขอบคุณ พี่น้องนะครับ ลูกหลานญาติ ขอบคุณหมดเลยนะครับ ที่มา เป็นกำลังใจถือว่าอย่างนั้นเนาะ ที่มาให้เกียรตินะครับ ในวันนี้นะครับ แล้วก็ มีอะไร ก็จะโทรหาเหมือนเดิม ขอบคุณไม่มีอะไรพูดมากครับแค่นี้ครับเดี๋ยวเชิญสนุกต่อกับที่นักดนตรีนะครับ คัดสรรมานะวงนี้บอกเดี๋ยว เล่าความหลังก่อน วงนี้ที่ผมดูมาตั้งแต่ไหคำ
เฮ้ย
ตั้งแต่ไม้เก่า ตามไปนู่นครับโรงเบียร์รังสิต
ครับ
อ้าวค่อยมาโรงเบียร์แจ้งวัฒนะ อ้าวไม่เล่นครับตอนนี้ยังไปตามไปกินข้าวเขาอีก ไปกินตกมือไปกินลาบข้าวไปกินสร้อยจุ แซ่บครับ อ้าวครับนี่ครับเป็นพวกภาคภูมิใจครับเป็นสิ่งที่ดีใจที่จะได้ทีมนี้มากเพราะว่า ตั้งใจ แต่ก็ถือว่าโชคดีครับในทีมของ วงล่างมาก
แล้วก็จะมีการแสดงนะครับ ดนตรีของเหล่าอาจารย์วงโปงลางสะออนนะครับที่สะท้อนถึงวัฒนธรรมศิลปะทางภาคอีสานนะครับคุณผู้ชม
เยาวชนประเพงครังหวังเต่งกันแต่โซนสายสะโพกสีนวลนวลหอนฟุตฟิตดอกโปรไฟล์ มีอยู่ย่อยไอ้พัดเราเยี่ยมโป่งล่างจอยมาสงสารตัวไข่คนอีสานว่าทางแท้เต้นอยู่แม่งงงแง่งสัมพ่อแรงพ่ออีสาน เสียงแค้นยังบ่สิ้น เสียงพิณยังบ่ห่าง เสียงโป่งล่างยังดังกล่องเอกลักษณ์คาหล่ำแพงไว้เทหมู่เฮาเสนอพี่น้องเลย เอวดี แต่ว่า โอ้ เนี่ยมาแล้ว มาแล้วครับพี่น้องคนอีสานบ้านเฮา
ก็เป็นบรรยากาศดีๆนะครับ ชื่นมื่นอบอุ่นนะครับ เป็นกันเองนะครับ ในวันนั้น ทุกคนที่มาร่วมงานก็ หน้าตายิ้มแย้มเบิกบาน ทั่วหน้ากันเลยทีเดียวนะครับ ผมเดี๋ยวพาไปชมบรรยากาศ ข้างนอกอีกสักนิดนึงนะครับ ตอนนี้ก็ถึงเวลาตกช่วงเย็นๆแล้วนะครับ วันนี้ก็อยู่ ทั้งวันเลยนะครับผม ย้ำอีกทีนะครับผมร้านอาหารเรือนต้นคาเฟ่แอนด์เลอเตอลองนะครับ ให้เช่าสถานที่นะครับ แต่งงานสถานที่แต่งงานหรืองานเลี้ยงงานสังสรรค์ อื่นๆนะครับผม ท่านไหนที่อยู่ใกล้อยู่ไกลนะครับ อยากมีสถานที่ เช่าหรือว่าจะเป็นมากินอาหารจานเดียว หรือว่าจะเป็นเครื่องดื่มถ้วยเดียวนะครับ มานั่งชิลๆใต้ซุ้มนะครับ ดูปลาคาร์ฟฟังเสียงน้ำตกนะครับ หามุมถ่ายรูปสวยๆน่ารักน่ารักลงสตอรี่นะครับ หามุมมองใหม่ๆนะครับ ก็เรียนเชิญที่นี่ได้นะครับคุณผู้ชมเรื่องอาหารนะครับผมเรื่องอาหารนะครับ เริ่มต้นเพียงจานละ100 บาทเท่านั้นโอ้โห คนที่อยู่ใกล้ๆนะครับผมไม่กล้าเข้าร้านเพราะว่าร้านเนี่ยดูดีมากๆนะครับผมแต่ที่จริงแล้วข้างในเนี่ยอาหารอย่างถูกนะครับคุณผู้ชมบรรยากาศดีมากๆนะครับ นี่ครับผม อาหารจานละ100เริ่มต้นเพียงจานละ100เท่านั้นนะครับผม นี่เป็นบรรยากาศภายนอกนะครับ เรือนต้นนะครับผมอยู่ในซอยเล็กๆนะครับผม ในซอยรัตนาธิเบศร์22นะครับหรือจะเข้าทางติวานนท์27ก็ได้นะครับ เป็นบรรยากาศตอนกลางคืนนะครับอ้าวลืมบอกไปนะครับร้านนะครับเปิด 11 โมงถึง 2 ทุ่มนะครับในวันจันทร์ถึงวันพฤหัสนะครับส่วนวันศุกร์เสาร์อาทิตย์นะครับก็เปิด 11 โมงเหมือนกันนะครับแต่ว่าจะไปปิด 3 ทุ่มนะครับผม วันสุดสัปดาห์เนี่ยก็จะ ปิด ดึกหน่อยนะครับก็ประมาณสัก 3 ทุ่ม เป็นบรรยากาศดีๆนะคุณผู้ชมนะ ก็อยากให้เข้าไปลองแวะดูนะครับผมไปหามุมมองใหม่ๆ หาที่พักผ่อนใหม่ๆ หา location ถ่ายรูปใหม่ๆนะครับเผื่อนะครับพี่น้อง มีการจัดเลี้ยงงานแต่งงานสังสรรค์นะครับ งานเลี้ยงวันเกิดนะครับ อยากไปเช่าสถานที่ที่นี่ก็พร้อมนะครับคุณผู้ชม มีเครื่องดื่มอาหารสถานที่พร้อมเลยนะครับ ก็เรียนเชิญนะครับผม ส่วนรายละเอียดพิกัดที่ตั้งเวลาเปิดเบอร์โทรติดต่ออะไรเนี่ย ผมให้ไว้ในโพสต์เลยนะครับผมก็สามารถไปหารายละเอียดเบอร์โทร map นะครับ เวลาเปิดปิดนะครับ หรือจะเป็นลิงก์ของเรือนต้นนะครับ อยู่ในชื่อโพสต์ได้เลยนะครับ พี่น้อง โอเคครับ ขอแนะนำอีกหนึ่งสถานที่นะครับผมสำหรับเรือนต้นนะครับผมพี่น้องท่านไหนมีโอกาสแวะเวียนเข้าไปได้นะครับผม ช่างหนุ่ม สวัสดีครับ